ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ พี่น้องเกษตรกรทุกท่านทุกคนนะครับ ครับวันนี้ผมจะพามาปลูกนะครับ ปลูกต้นไม้หรือปลูกพืชหน้าแล้งนะครับ ปลูกอย่างไรไม่ให้ตายนะครับ แล้วไม่ต้องได้รดน้ำทุกวันนะครับ อย่างน้อยๆเลยผมให้5 วันนะครับ5 วันรดทีนึงนะครับท่านผู้ชม แล้วตอนนี้ในณวันนี้ก็ เป็นวัน ที่1ที่2วันที่2ที่3เดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2568แล้วนะครับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร ซึ่งมันเริ่มเข้าฤดูแล้งแล้วนะครับฤดูแล้ง ฤดูแล้งฤดูร้อนนะครับ แต่ทำอย่างไร เราปลูกแล้วไม่ให้ตายนะครับ แต่หลายคนเขาจะไม่ปลูกกันนะครับท่านผู้ชมหลายคนไม่ปลูกกัน เพราะปลูกแล้วกลัวตายนะครับ เนื่องจากไม่รู้วิธีปลูกนะครับท่านผู้ชม อันนี้ถ้าทำตามวิธีนี้ รับรองไม่มีตายนะครับ ไม่มีตายท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกร อันนี้ผมจะมาให้ต่อกันกับจากคลิปที่แล้วนะครับ การ คลิปที่แล้วที่ผมได้พูดไปว่าเรื่อง การขุดหลุม ซึ่งมันไม่จำเป็นนะครับ ที่เราต้องไป ขุดหลุมกว้างนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนั้นนะครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นถ้าเราไม่ได้ ใส่อะไรรองพื้นนะครับท่านผู้ชม ผมลืมบอกไปนะครับท่านผู้ชมคลิปที่แล้วผมลืมไปผมลืมไปผมลืมสนิทเลยผมเพิ่งนึกขึ้นได้ ถ้าท่านใดคิด อยากจะให้ต้นไม้งามไว นะครับ โดยไปใส่ปุ๋ยเคมีห้ามเด็ดขาดนะครับ ผมบอกเลยห้ามเด็ดขาด ผมทำมาแล้ว ถ้าท่านผู้ชมทำไป รับรองว่า เจ๊งกะเจ๊งมีแต่ตายกะตายทำยังไงก็ตายนะครับทำยังไงก็ตาย เดี๋ยวผมขออธิบายเข้าไปตรงคลิปนั้นนิดนึงนะครับท่านผู้ชมนิดนึง เผื่อท่านผู้ชมจะได้เข้าใจ นะครับ ยกเว้นนะครับ ยกเว้นปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยปรับสภาพดินเนี้ยนะครับ ห้ามเป็นปุ๋ยเคมีปุ๋ยมีสูตรเด็ดขาดนะครับ แล้วก็เป็นมูลสัตว์นี้ใช้ได้นะครับ ไม่เป็นไร ท่านผู้ชมผมจะอธิบายให้ฟังผมลองมาแล้วนะครับ ผมลองมาแล้ว ท่านผู้ชมนึกตามผมนะครับ ในเมื่อเราใส่ปุ๋ยรองพื้นไปอย่างนี้ปั๊บท่านผู้ชม แล้วเราเอาต้นไม้ใส่นะครับ แล้วกบดินนะครับ ปุ๋ยเนี่ยมันแค่ซึมอยู่ในดินนะครับ ในเมื่อมันอยู่ในหลุมเนี่ยมันแค่ละลายอยู่ในดินแค่นั้นนะครับท่านผู้ชม ซึ่งมันต่างกันกับที่เราหว่านบนดินนะครับ มันซึมไปแค่เฉพาะความชื้นของมีความชื้นของดินนะครับ มันไม่กระจายออกไปทั่วเหมือนอยู่บนพื้นดินนะครับ เพราะฉะนั้นปุ๋ย การที่เราไปใช้ปุ๋ยเคมีรองพื้น มันอยู่ ในระยะแคบนะครับ มันไม่ได้กระจายกว้างเหมือนบนพื้นดินนะครับ เพราะฉะนั้นห้ามท่านผู้ชมอย่าทำ ถ้าท่านทำเท่าไหร่ ท่านจริง ผมบอกเลยตายทุกต้นนะครับ ตายทุกต้น ปุ๋ยมีสูตรนะครับ ปุ๋ยเคมีไม่ว่าสูตรอะไรก็แล้วแต่จะเป็นสูตร15 16ยูเรียหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ายิ่งเป็นยูเรียนี่ยิ่งแล้วเลยนะครับ ผมลืม ผมขอมาอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วทีนี้มาวิธีการปลูกนะครับท่านผู้ชมปลูกอย่างไรไม่ให้ตาย นะครับ การขุดหลุมผมได้ให้ดูไปแล้วนี่นะครับ ผมใช้ แกนลอน ยาฆ่าหญ้าเอามาฝังไว้อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมฝังไว้อย่างนี้ นะครับ พอเรารดน้ำปลูกตอนแรกเนี้ยรดให้แฉะเลย แล้วต่อไปเราเอาน้ำใส่แค่นี้นะครับท่านผู้ชม อย่างไงน้ำอยู่ในเนี้ยนะครับเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมมันเท่ากับรากพืชเลยอย่างไงรากพืชได้กินแน่นอนไม่มีการตายนะครับ ไม่มีการตาย อันนี้ผมจะมา บอกวิธีการปลูกปลูกแล้วไม่ตายนะครับ แล้วหลุมนี้ผมจะปลูกผักสาบนะครับท่านผู้ชมนี่ปลูกผักสาบ นะครับ การขุดหลุมของผมผมขุดแค่นี้และขุดลักษณะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมปลูกผักสาบ นะครับ ผมไม่ได้ขุดหลุมกว้างนะครับ นี่ผมให้ดูกันชัดๆการขุดหลุมผมขุดอย่างนี้นะครับถ้าไม่ขุดอย่างนี้ ขุดอย่างนี้ตรงนี้นี่ผมใช้อย่างนี้นะครับ อันนี้คือการทำ ธนาคารน้ำ นะครับ ถ้าพูดกันง่ายๆถ้าตามภาษาชาวบ้านก็คือว่า ทำเป็นถังเก็บน้ำใส่น้ำไว้รดต้นไม้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับนี่ ท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ นี่ แล้วตรงนี้ก็ใส่ต้นไม้นะครับ ปลูกไปเลยนะครับ อันนี้ตอนนี้ผมให้ดูก่อนนะครับ ดูอย่างนี้นะครับนี่ อย่างนี้นะครับ พอรดน้ำครั้งต่อไปเราใส่นี่เลยนะครับ น้ำมันจะค่อยซึมลงไปนะครับ มันจะอยู่ได้นาน ปลูกอย่างไงรับรองผมรับรองไม่มีตายนะครับ ไม่มีตาย เนี่ยนะครับ แล้วไม่ต้องรดทุกวัน นะครับ เนี่ย มันจะอยู่ถังนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม มันจะอยู่กับรากพืชพอดีนะครับ แต่ท่านผู้ชม ดูให้ดีนะครับ ที่ถังใส่น้ำหรือธนาคารน้ำตรงเนี้ย ให้ท่านผู้ชมเอา เหลี่ยมเล็กนะครับ ผมเรียกว่าเป็นเหลี่ยมนะครับ หรือเอาด้านเล็ก เข้าไปหาต้นพืชนะครับ อย่าไปไซแบนอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม อย่าไซแบนอย่างนี้นี่เห็นไหมครับ อย่าไซแบนอย่างนี้ ทำไมผมบอกไม่ให้ไซแบนอย่างนี้ ถ้ารากพืชมันออกมาถ้าไซแบนอย่างเงี้ยรากพืชจะออกมาดันอย่างนี้ มาชนกันอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมชนนี้เห็นมือผมไหมครับนี่ ถ้าเราใช้ลักษณะอย่างเงี้ย มันมีน้อยนะครับ ด้านมีน้อย รากพืชสามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับท่านผู้ชมสังเกตให้ดี อย่านะครับ ผมบอกว่าอย่าใช้อย่างนี้นะครับ อย่าใช้มุมขวางอย่างนี้นะครับ ใช้ใหญ่อย่างนี้นะครับ ให้ใช้มุมแคบอย่างนี้เข้าหาต้นไม้นะครับท่านผู้ชม อันนี้รอดแน่นอนนะครับรอดแน่นอนเดี๋ยวผมจะไปให้ดูว่าผมปลูกปีที่แล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมทำไว้ปีที่แล้วนะครับ ผมทำไว้สูงนิดนึงนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ อันนี้คือมะม่วง ใต้เบานะครับมะม่วงเบาที่มะม่วงออกลูกเป็นพันนะออกลูกเป็นพวงๆแล้วก็มะม่วงใต้ลูกพันเบา ที่ออกลูกตลอดนะครับที่ผมซื้อมามันต้นแค่นี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยต้นแค่นี้แค่มือผมเนี่ยนะครับ เนี่ย แล้วปีนี้นี่ มันท่วมหัวมันเลยหัวผมละนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ผมปลูกยังไม่ถึงดีเดือนไม่ถึงปีดีเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ผมให้ดูใกล้ๆยังไม่ถึงปีดีเลยนะครับ แล้วในปัจจุบันนี้ผมก็ยังไม่ได้รดน้ำนะครับท่านผู้ชมนี่ ดูอะไรยังขึ้นเต็มมดอยู่นี่นะครับ แล้วฝนก็ทิ้งช่วงมานี่ก็ น่าจะ3 เดือน น่าจะ3 เดือนได้ละนะครับ มันรู้สึกว่ามันตกมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนปี68นะครับท่านผู้ชม นี่ ทำอย่างนี้นะครับ ไม่มีตายนะครับ ปีที่แล้วผมปลูกไว้3 ต้นนะครับ ผมทำอย่างนี้หมดรอดหมดทุกต้นนะครับ อันนี้ผมให้ดูตรงนี้ ผมมาปลูกไว้ตรงนี้แค่ต้นเดียวนะครับ ผมมาให้ดูนะครับท่านผู้ชม ทำอย่างนี้ปลูกไม่มีตายนะครับ พอตกฝนมาปั๊บมันรอดตายไปเนี่ยนะครับเขาจะพุ่งพรวดเลยนะครับ ก็เหมือนที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับเขาโตขนาดนี้นะครับ พุ่งไวเลยนะครับ อันนี้วิธีการปลูกต้นไม้หน้าแล้งไม่ให้ตายปลูกแล้วรอด 100% ถ้าทำตามผมบอกนะครับ แล้วไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ พี่น้องท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบกันนะครับ สำหรับคนที่ยัง เป็นห่วงว่าเอ๊ะจะปลูกแล้วก็กลัวจะตายนะครับ แล้วของสิ่งนี้เหลือใช้นะครับท่านผู้ชม ส่วนมากแล้วใครทำการเกษตรเนี่ยต้องใช้อยู่แล้วพวกสารเคมีพวกนี้นะครับท่านผู้ชมแต่เราเอากลับมาใช้เป็นประโยชน์นะครับ เนี่ยถ้าเรียกกันง่าย ๆ ก็คือธนาคารน้ำหรือถังน้ำให้กับต้นไม้นะครับ เนี่ยครับปลูกเสร็จแล้วก็จะออกมาในรูปลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม พี่น้องเกษตรกรปลูกเสร็จแล้วก็ออกมาในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาน้ำหน่อยก่อนนะครับท่านผู้ชม แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวให้มาดูผักสาบกันก่อนนะครับ เนี่ยปลูกเสร็จจะออกมาลักษณะนี้นะครับ มันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม อย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็น้ำใส่เลยนะครับ น้ำใส่ไว้นี่เนี่ย รดน้ำใส่นี่เลยนะครับท่านผู้ชม ครั้งแรกมันจะไม่อยู่นะครับท่านผู้ชมดินมันหลวมอยู่นะครับ สัก 3-4 ครั้งแล้วมันจะเริ่มอยู่นะครับ แต่ยังไงถ้าเราลดอย่างเงี้ยแล้วมันไปถึงรากเขาแน่นอนนะครับ เนี่ยมันจะไม่อยู่นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะน้ำมันจะไม่ค่อยอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ ให้ดูกันใกล้ๆนะครับ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม ดีกว่าที่เราไปรดอยู่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมอยู่ข้างบนเนี่ย ที่ไม่มีอะไรเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยถ้าเราขุดหลุมลึกๆเนี่ยมันจะไม่ลงถึงล่างเลยนะครับ อย่างเงี้ย ลงไปถึงรากเขาแน่นอนนะครับอย่างไงก็ไม่ตายนะครับ เหมือนที่ผมได้ให้ดูไปเมื่อสักพักนี้นะครับท่านผู้ชม พี่น้องเกษตรกรนี้รับรองได้เลยถ้าใครทำตามนี้นะครับ แล้วไม่จำเป็นต้องไปรดทุกวันนะครับ5 วันหรือ1 อาทิตย์รดทีนึงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับ